ก็ Mini สอง SE Combo นะครับ ก็จะมีตัว แบตเตอรี่ทั้งหมด สาม ก้อนมี hub charge นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับ ก็อันนี้ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะซีลนะครับ โอเค ตัว combo นี้ก็จะมีตัว กระเป๋าสะพายมาให้ด้วย ว้าวว้าวเยี่ยม ครับ ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวภายในกระเป๋านะครับ ก็ ก็จะมีตัวรีโมทนะครับรีโมทคอนโทรล อนุญาตแกะนะครับ นะฮะรีโมทก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวลำโดรนนะ <coughs> ตัวลำโดรนนะครับ ก็จะมีตัวสายรัดมาให้ด้วยนะครับ เพื่ออะไรรัดตัวใบพัดนะครับ นี้แต่ว่าเดี๋ยวตัวลำเดี๋ยว อาจจะขออนุญาตให้ น้องแกะเองดีกว่านะนะ แล้วก็ภายในตัวลำเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่นะครับหนึ่งก้อน เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ตรงนี้เดี๋ยวให้ ให้น้องมาแกะเองนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ โอเค แล้วก็นี่ hub charge นะครับ hub charge นี่ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเรียงแบตเตอรี่นะครับ อ่าเพื่อชาร์จได้เลยนะครับถึงเวลาปุ๊บก็ใส่แล้วก็กดเช็คดู อันนี้จะไม่มีไฟนะเพราะว่า แบตเตอรี่เวลาที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะยังไม่มีไฟนะครับ ต้องรอชาร์จเข้าไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็นอกนั้นก็จะมีเป็น ใบพัดสำรองนะครับ ใบพัดสำรอง สาย micro ยู เอส บี นะครับ Type C ในการที่จะเอาไว้ต่อเข้ากับตัวรีโมทนะครับ ไขควงเอาไว้ขันใบพัดนะครับ เปลี่ยนใบพัด แล้วก็จะมีสายชาร์จ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ที่เป็นสายชาร์จ ครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน โอเคนะครับ เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวชาร์จ แล้วก็พรุ่งนี้ มาดูกันว่าจะบินยังไงบ้างครับ